ดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ สายน้ำน้อย
ไม่ใช่ วังบัวบาน พูดดิ พูดดิลูก
ไปงานไปไหน
วังบัวบาน
ทำไมกัน
วังบัวบานค่ะ ไป ตามไปค่ะ มาดูนะคะ โอ้ทางข้างหน้าค่ะ ลำบากมากครับ ฮะ
สวยมากเลยถ่ายรูปสวยมากเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไหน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  ไหนลูก พูดดิ พี่หมีพูดสิ วิวสวยมากครับดูดิ ไหน
วิวสวยมากครับตอนนี้
โอ้โห นี่ที่นี่เราอยู่ที่วังบัวบาน เอาลงไปเลยลูก ลงได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ
รู้ก่อน
โอ้ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ได้ไหม มาพี่หมีมาเร็ว
เดี๋ยวลุงถ่ายรูปเอง วิวสวยแน่บอก ให้กับลูก ต้องพี่วะ ให้กับวะ ห้ามใกล้นะพ่อมันจะตด
ไปเลยนะคะ
ห้ามใกล้
ห้ามอยู่ใกล้
น้ำมันจะตด
มันจะตก
มันจะนุ่นนะจ๊ะ
อ๋อ ทำอะไรครับพี่หมีทำอะไรครับ
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปเหรอครับ โอ้น้ำใสมากเลย มีปลาไหม มีปลาไหม ไปลง
อุ่นไหม
ฮะ
อุ่นไหม
อุ่นอะไรน้ำก็เย็นนะลูก
จับ
จับสิ
มันมีกระเพกด้วย
ฮะ เออเอาจับดิลองจับดิลูก
เออเล่นน้ำด้วย
ด้านนู้นเนี่ยด้านนู้นเนี่ยด้านนู้นเนี่ยลงไปด้านนู้นเนี่ย เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออตรงนี้ตรงนี้จับดิ เย็นไหม
โอ้ยเย็นมากเลย
ฮะ
เย็นมากเลย
เย็นมากเลยเหรอ
เล่นน้ำ
ว้าว มาแล้ว พอแล้วปะ
อ้าว
ลงมาเลยลูก
โอ้ น้ำใสเหรอ
ครับ เดี๋ยวปลา ปลา ปลา ปลา
อะไร เจอปลาแล้ว
ไหนลูก
ตัวเล็กมองไม่เห็น
เฮ้ย
มานี่ไง นี่ไง จับมันได้ มันถ่ายไม่ได้อะ ถ่ายไม่ได้อะพ่อ มันถ่ายไม่ได้อะ
แมงอะไรเนี่ย แมงอะไร เนี่ยตัวอะไรอะ
แมงป่อง
ฮะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
แมงป่อง แมงป่อง
ไป ไปแล้ว ไป ไปกลับแล้ว พูดค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ที่ช่อง
ให้ช่อง
ที่ช่อง
พี่หมีน้องใหม่ด้วยนะคะ
ที่ช่องพี่หมีน้องใหม่ด้วยนะคะ
เออ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ใหม่ พี่ใหม่ บ๊ายบายก่อนลูก
อัศวิน
บ๊ายบายก่อน ใหม่
บ๊ายบาย